สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่ปูหรือดรปูจากเพจ Researcher Thailand นะคะ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย คือวันนี้พี่มาทำงานกลุ่มกับเพื่อนนะคะ ที่ โรงแรมดุสิตธานีก็ชอบค่ะ บรรยากาศดีทำไปกินไปนะคะ ทีนี้วันนี้น้องพัดเขาถามมาว่าคุณใช้เวลาในการคิดชื่อเรื่องนานแค่ไหนใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ตอบว่า
ต้องมองกล้อง
3ส่วนใหญ่อะตอบว่าประมาณสักมากกว่า2อาทิตย์เป็นจำนวนประมาณเท่าไหร่นะ
80 กว่า
6 80 กว่า แล้วก็น้อยกว่า 2 อาทิตย์เนี่ยประมาณ 20 20 20อ๋อ16%มากกว่า2สัปดาห์เนี่ย16%แล้วก็
16
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ น้อยกว่า 2 สัปดาห์เนี่ย16%แล้วก็มากกว่า 2 สัปดาห์ 84%พี่ปูจะบอกให้ อันนี้คือน้อยมาก คือพี่เจอน้องที่มากับพี่ปูส่วนใหญ่คือ 4 ปียังไม่ได้หัวข้อ วนอยู่กับหัวข้ออาจารย์ปรับไปปรับมาปรับไปปรับมา พี่จะบอกให้ว่าตัวเลข 2 สัปดาห์เนี่ยคือน้อยไปในความเป็นจริงแล้ว บางคน 2 ปี บางคน 4 ปี บางคน 6 ปี บางคนจนรีเขาเรียกอะไรนะ โอนย้ายหน่วยกิตอีกรอบนึง หัวข้อก็ยังไม่นิ่ง ซึ่งแบบเป็นเรื่องที่สำคัญมาก หลักการหรือวิธีการในการคิดหัวข้อ เอาง่ายๆก่อนเลย คอนเซปต์ของพี่ปูนะคะ คือหนึ่ง เพื่อนพี่ปูมาทำงานกลุ่มกันนะคะ คอนเซปต์ในการคิดหัวข้ออันที่หนึ่งเลยนะคะ ให้เราเลือกก่อนว่าเราอยากทำเรื่องอะไร สนใจเรื่องอะไรทำงานอะไรอยู่นะคะ ให้เลือกอันนี้ก่อนหนึ่งคือเราอ่ะอยากทำเรื่องอะไรก่อน เอาเรื่องที่อยากก่อนนะ อย่างอื่นยังไม่ต้องสนใจนะคะ เอาที่อยากก่อนหรือที่รักที่แบบอยากได้จริง ๆ เลย เหมือนผู้ชายเนี่ย ถ้าเราแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้แม่งหน้าตาดีว่ะ หล่อแม่งบ้านรวยว่ะ เฮ้ยขับพอร์ชนะ แล้วก็แบบโอ้ ดูโปรไฟล์แล้วเฮ้ยเลิศว่ะ เลือกมาก่อน เลือกมาก่อนนะคะว่าเราอ่ะ อ๋อ พี่ปูอยู่ไหนครับ พี่ปูอยู่นี่ค่ะ ดุสิตธานีค่ะ พี่ปูอยู่ไหนครับ มีคนถามนะคะ พี่ปูอยู่โรงแรมดุสิตธานีอยู่ตรงล็อบบี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครตามอยู่มานั่งเมาส์กับพี่ได้นะคะ น้องน้องในเพจถามมา ทีนี้ หนึ่งเลยเทคนิคพี่ปูนะคะ การหาหัวข้อเลือกที่เราชอบก่อนนะคะ เหมือนเลือกผู้ชายหรือเลือกผู้หญิงนะคะ เอาไอ้ที่สเปคที่เราเลือกก่อน ยังไม่ต้องสนใจอย่างอื่นนะคะ เรื่องอื่นนะปล่อยมันไว้ก่อน เสร็จแล้วอันที่สองคือ ลอง ค้นเข้าไปใน Google ดูว่าเรื่องที่เราชอบเนี่ยมีคนอยากเขาเรียกว่ามีคนทำมาแล้วหรือยังเพราะมันจะมีข้อสงสัยพวกเราว่ามันจะซ้ำไหมมีความเป็นไปได้ไหมหัวข้อทำได้ไหมอันนี้ทิ้งไว้ก่อนแล้วลอง search เข้าไปใน Google เหมือนสมมติใช้ keyword ว่าพี่บูจะเล่าให้ฟังมันจะเป็นเรื่องที่พี่ชอบที่สุดคือการมีเซ็กในผู้สูงอายุ ดูเรื่องของการมีเซ็กในผู้สูงอายุพี่ก็จะใช้คำนี้เลยพี่อยากทำเรื่องนี้มากพี่ก็ search เข้าไปเลยเซ็กในผู้สูงอายุแล้วก็ใส่คำว่าวิจัยเข้าไปพอ search เข้าไปดูคุณจะรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นเรื่องที่มีคนทำอยู่แล้วแต่พี่มีข้อสงสัยอีกว่า ทำไมผู้สูงอายุ ผูกขาดถือว่าเป็นเรื่องไหม แล้วเจาะกลุ่มอ๋อ
แล้วเจาะกลุ่มยังไง
ทีนี้ อะไรนะ
ผูกขาดถือว่าเป็นเรื่องไหมแล้วเจาะกลุ่ม
ผูกขาดถือว่าเป็นเรื่องไหมเอาคำถามยาวๆหน่อยพี่ไม่เข้าใจคำว่าผูกขาดไงทีนี้พอเสร็จแล้วอ่ะพี่ปูก็มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะพี่เห็นผู้สูงอายุเนี่ยทำไมเขาเดินจับมือกัน แล้วเขาอยู่กันยาวไหมคู่ที่เขาเดินจับมือกันเนี่ยพี่ก็ยังมีความสงสัยว่าไอ้การที่เขามีเซ็กเนี่ยทำให้เขาเดินจับมือกันไหมแล้วทำให้เขาบอกรักกันคืออยากรู้ว่าการมีเซ็กเนี่ยส่งผลต่อพฤติกรรมการแสดงออกแล้วก็ส่งผลต่อการใช้เขาเรียกอะไรนะส่งผลต่ออายุยืนยาวไหมพี่ก็มีความสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นข้อสงสัยของพี่พี่ก็เอาตรงนี้ไปว่าเซ็กกับอายุ ยืนยาวเขาเรียกอะไรนะจำนวนเขาเรียกว่าทำให้ผู้สูงอายุมีอายุที่ยืนยาวขึ้นพี่ก็เลยลอง search คำนี้ดูว่ามีไหมสรุปนะลองไป search ดูแล้วจะเจอว่าการมีเซ็กมีผลส่งให้ผู้สูงอายุมีอายุที่ยืนยาวขึ้นคือจากรอบข้างที่เวลาเราสัมภาษณ์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอย่างบ้านน้องไตเติ้ลพี่เนี่ยนะคะคือตอนคุณพ่อตอนคุณกงอยู่ตอนคุณปู่อยู่คุณปู่มักจะพาคุณย่าเนี่ย ไปสังคมไปอยู่ในป่าไปทำไร่ทำสวนแต่พอกงเสียปุ๊บไม่ถึงปีถึงไหม
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงปีก็ตายตามกันไปเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าไม่มีคนพาท่านไปสู่เขาเรียกอะไรสู่สังคมหรือสู่โซเชียลมันมีผลนะคะผู้สูงอายุเนี่ยถ้าคู่เขาตายเนี่ยส่วนใหญ่อะเขาก็จะตายตามกันไปคนส่วนใหญ่ก็บอกคือถ้าลูกหลานดูแลหรือปรับวิธีการใช้ชีวิตของเขาไม่ทันเนี่ยก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยตายตามกันไปเหมือนที่เราเจอเนี่ยมันคือเรื่องจริงจะบอกว่าเป็นข้อสงสัยแต่เราพอเราลอง search ไปเนี่ยเราก็จะรู้ทีนี้วิธีการว่าเอ๊ะทำยังไงไม่ให้หัวข้อที่เราสนใจเนี่ยซ้ำเราลองมาดูว่าผู้สูงอายุในแต่ละพื้นที่มันก็จะมีเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้ามานอกจากปัจจัยภายในที่อยู่ในครอบครัวแล้วมันก็จะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเช่นว่าเรื่องอาหารการกินเรื่องสังคมเรื่องการใช้ชีวิตเราจะเสิร์ชโดยใช้ขอบเขตของพื้นที่เช่นเป็นผู้สูงอายุในชนบท ผู้สูงอายุในเมือง เราลองเอามาเปรียบเทียบกัน เราก็จะรู้เลยว่าการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยแตกต่างกันเนี่ยนี่คือเทคนิคในการหาหัวข้อนะคะ อีกอันนึงคือพอเราได้แล้วเมื่อกี้นี้ อันที่2คือ search ใน Google เราเริ่มเห็นแล้วว่ามีความเป็นไปได้ว่าจากไอเดียที่พี่ปูคิดเมื่อกี้นี้มีความเป็นไปได้ว่าเฮ้ยน่าจะทำทีนี้อีกอันนึงที่เราทิ้งไม่ได้คือสาขาที่เราเรียนตรงกับเรื่องที่เราสนใจหรือไม่ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่พี่ปูบอกเนี่ย พี่ไม่ได้บอกตอนต้น แต่หัวข้อนี้มันเป็นหัวข้อ ถ้ามันเป็นสาขาที่มันเป็นเกี่ยวกับ พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยมันก็ไม่ได้ แต่ถ้ามันเป็นสาขาที่เกี่ยวกับพยาบาล หรือเกี่ยวกับหมอ หรือเกี่ยวกับ อะไรนะ ผู้สูงอายุเนี่ย หัวข้อนี้คือผ่านใช้ได้นะคะ ทีนี้เราต้องกลับมาดูว่าในสาขาของเราเนี่ยผู้สูงเขาเรียกอะไรนะ มันตรงกับเรื่องที่เราสนใจหรือไม่ ถ้ามันไม่ตรงเนี่ยก็ต้องวางลงไปนะคะ แล้วก็หาหัวข้อใหม่ อย่างเช่นเราอาจจะมีความสนใจในผู้สูงอายุได้ อย่างเมื่อเช้าพี่ให้เพื่อนมานั่งคุย คือพี่เป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับอสังหาผู้สูงอายุ แต่ถามเลยพี่ปูเป็นนักพฤติกรรมของผู้สูงอายุ พี่ก็จะรู้ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของผู้สูงอายุ แต่พี่ไม่รู้หรอกว่าไอ้อสังหาผู้สูงอายุเนี่ยมันทำในธุรกิจมันทำอะไรยังไง พี่ก็เชิญเพื่อนเนี่ยมาเป็น partner เพื่อที่จะได้รู้ว่ามีแนวโน้มที่จะทำธุรกิจได้ไหม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทดลองโมเดลเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นลักษณะของการวิจัยอย่างหนึ่งนะคะ คืออันไหนที่เราไม่รู้เนี่ย เราก็ต้องไปหาผู้รู้ แต่ว่าการเรียนโทหรือเรียนเอกเนี่ย คุณต้องกลับไปดูว่าในสาขาคุณมีผู้เชี่ยวชาญแบบนี้หรือไม่ อย่างเช่นอาจารย์มีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่คุณสนใจหรือไม่ แล้วในสาขาของคุณเนี่ย หัวข้อนี้มีแนวโน้มที่จะผ่านไหม ฉะนั้นพี่ปูมาสรุปเทคนิคให้ 4 เทคนิคในการตั้งหัวข้อ 1 เอาสิ่งที่เราชอบเป็นหลักก่อน Elder Care เหรอครับ ได้ครับ ได้ครับ ถ้าสนใจนะคะ คือแล้วมันต้องตรงกับหัวข้อ มันต้องตรงกับสาขาของเราด้วย ถ้าเป็น Elder Care แล้วมันเกี่ยวกับการตลาดก็ดูว่า พฤติกรรมการตัดสินใจเลือกใช้ Elder Care ของผู้สูงอายุในเขตกทม เราก็อาจจะดูเรื่องปัจจัยทางการตลาดอะไรเงี้ยมันก็จะลิงก์กันได้นะคะ เสร็จแล้วอันพี่ปูขอสรุป 4 เทคนิคนิดนึง อันที่ 1 คือเลือกจากที่เราชอบ อันที่ 2 ลอง search ดูไอเดียใน Google เพื่อให้ตอกย้ำว่าไอเดียที่เราทำมีแนวโน้มเป็นไปได้ อันที่ 3 คือย้อนกลับไปดูสาขาตนเอง อันที่ 4 ไปดูผู้เชี่ยวชาญหรือที่ปรึกษาในคณะว่ามีความพร้อมหรือไม่ ถ้า 4 อันนี้checklist แล้วถูกต้อง ฉะนั้นหัวข้อนี้มีโอกาสที่พัฒนาจากไอเดียไปเป็น topic ในการวิจัย งั้นวันนี้พี่ปูก็มาเมาส์มอยแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวดึกๆ น่าจะมาเมาส์มอยอีกทีพอดีวันนี้พี่มาทำ business กับเพื่อน แล้วเพื่อนพี่ยังคิดไอเดียไม่ออก พี่ก็เลยเอาช่วงเวลานี้มาไลฟ์ให้พวกเราได้เห็นบรรยากาศกัน ได้เห็นไลฟ์สไตล์ของพี่ปูมากขึ้นว่าทุกวันนี้พี่ทำอะไรอยู่นะคะ งั้นวันนี้ก็ แค่นี้เนาะ Elder Care กับสวัสดิการของรัฐทำได้ไหม
กับสวัสดิการของ ได้ไหม
ทำได้ไปดูในส่วนของพรบหรือนโยบายของผู้สูงอายุ มันจะมีในส่วนของสวัสดิการของรัฐอยู่มีอยู่ข้อหนึ่งถ้าพี่ปูจำไม่ผิดจำไม่ได้แล้วจริงๆ มันมีในเรื่องของสวัสดิการของผู้สูงอายุที่เกี่ยวกับ Elder Care ลองดูนะคะ มันลิงก์กันได้ เป็นในส่วนของนโยบายแล้วค่อยตีในนโยบายมาเป็นงานของเราอีกทีหนึ่งอันนี้พี่ปูลงรายละเอียดให้ต้องไปศึกษาในเรื่องของสวัสดิการ มันมีพรบอยู่ตัวหนึ่งที่มั่นใจ เพราะว่าล่าสุดมีอาจารย์ของธุรกิจบัณฑิตมาให้ดูในเรื่องนี้ด้วยนะคะ มั่นใจว่าหัวข้อนี้ทำได้นะคะ แล้วยังไงก็inbox มาคุยกับพี่ได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ